สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์ป่าวะวันอะไรสักอย่างที่10นะเดี๋ยวดูกันนะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์วะ วันจันทร์นะฮะวันนี้วันจันทร์ที่10นะฮะก็ ไม่ได้ทำอะไรมากนะฮะก็ นั่งเล่นคอมนะไม่ได้ไปไหนนะฮะ วันนี้คือไม่มีอะไรให้จะพูดเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ข้างนอกก็ไม่ได้ออกไปนะฮะสั่งข้าวมาเฉยนะฮะเพราะว่า วันนี้ ผมตื่นสายมากเลยวันนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็นั่งเล่นคอมแหละอ๋อแล้วแต่ว่าแม่นี่เขาเอาอันนี้มาให้นะ เมนูร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เอาให้ทำไมเหรอเพราะว่าแม่เขาจะให้แบบดีไซน์เมนูใหม่นะเพราะว่ามันมี ไอเมนูนี้มันเก่าแล้วนะเดี๋ยวแม่เขาจะให้เพิ่ม มีเมนูใหม่เพิ่มเข้าไปด้วยแล้วก็ต้องเปลี่ยนราคาเปลี่ยนอะไรกันนะแล้วก็ต้องใช้กราฟิกใหม่อะไรแบบนี้นะฮะแม่เขาจะให้ดีไซน์ให้มันออกจีนจีนจีนหน่อยแบบใช้พื้นหลังแบบสีแดงๆอะไรแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ให้มัน เป็นฟอนต์ปกตินะฮะเพราะว่าไอ้ฟอนต์แบบเนี้ยมัน แบบเวลาพวกฝรั่งมาเขาจะเอา Google Translate สแกนว่ามันแปลว่าอะไรแล้วมันแปลไม่ได้นะฮะเพราะว่าฟอนต์นี่มันไอ้ Google มันดูไม่ออกว่าเป็นฟอนต์นะฮะมันดูไม่ออกเป็นภาษาไทยนั่นแหละ <laughs> แต่นั่นแหละก็เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมก็ เปิด Photoshop แล้วก็ทำเมนูใหม่ให้แล้วกันเพราะว่าแม่ก็ให้โลโก้ให้ราคาให้เมนูใหม่ให้อะไรหมดเรียบร้อยนะฮะก็นั่นแหละ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะนี่ก็ดึกแล้ว นี่ <laughs> ที่บนที่นอนผมมีไอ้นี่มีขวดเต็มเลยนะฮะมีขวดเต็มเลยนะฮะ1 2 3นะฮะอากาศมันร้อนนะฮะก็เลยต้องกินดื่มน้ำให้เยอะนะฮะจะได้คอไม่แห้งจะได้ไม่คอแห้งนะฮะจะได้ไม่ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวตายหาเอานะไอ้เหี้ยอากาศมันร้อนร้อนนะฮะแต่ก็ใกล้สงกรานต์แล้วอีก 2-3 วันก็สงกรานต์แล้วนี่หว่า ก็จะได้ไปสาดน้ำกันหรือเปล่านะมันจะมีใครมาเล่นหรือเปล่า <laughs> ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็กลับไปบ้านยายอีกนะฮะก็นั่นแหละกลับไปสงกรานต์นั่นแหละ กลับไปสงกรานต์แล้วก็กลับไปสัก2 วันแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็เอาคอมไปด้วยแล้วก็นั่นแหละรู้สึกว่าเดี๋ยวพวกน่าจะมีพวกน้องพวกลูกพี่ลูกน้องพวกอะไรกลับไปด้วยก็อาจจะได้ถ่ายอยู่นะฮะ แต่นั่นแหละ นี่เดี๋ยวผมไปนอนแล้วกันนะฮะผมปิดคลิปแล้วถ้าไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ